ฟังยามใดกันตั้งแต่น้ำตาไหลแบบ
มันตื้นตันใช่ไหมคะ
แต่มันดีใจแม่ค่ะอีหลีอีหลี
มากินบุฟเฟ่ต์ไม่มีเพลงตัวเองฟังได้เหรอ นี
เฮ้ย
่
กินให้น้องกินนะคะ เป็นเพื่อนไว้จะน้องไปใส่แบบฟังนี่ฟังมาก
ขอบคุณค่ะ
เบิ่งเนี่ยกินเพิ่นที่แบบพี่น้อง
เริ่มอิ่มแล้วค่ะอีหลีอีหลี
คือสีเอ็มแล้วแท้
ก็จับขาบอก
ต้องกินเยอะๆนะลูก กินเยอะๆค่ะ แล้วก็ไปกินยานะคะมาแรกกินยาก่อนนอนเด้อ
กินอะไรกินอะไรแม่ไม่กินอะไร
เอาไม่ได้นะลูกหนูต้องกินยาก่อนนอนให้มันหายขาดพรุ่งนี้จะได้หาย มันจะว่ากลับไปเป็นอีกให้
แม่หนูต้องกินแบบติดต่อกัน
ถ้าหนูไม่กินยามันจะไม่หายค่ะ มันจะดื้อยา
อย่างน้อยต้องสามวัน
มันมาแสบ
เอามันบอกลูก
เมื่อคืนนี้แม่เมียกับมันเขาตอบแพงคุ้มกินค่ะกินอะไรอยู่ทั้งรถ
หนูต้องกินนะลูก
นั่นรถมาแม่เมียหนูกินแล้วค่ะหนูกินแล้วมาง่ายง่ายง่ายแม่เมียว่าอย่ามาตัวแม่ได้แม่เห็นว่าเขาได้กิน
หนูอย่าให้มันถือลิ้นลูกอย่าให้มันถือลิ้น
โยนลงคอกึก
ว่า
เออ
หนูเลยอย่างอย่างก็คือแต่ว่า
แม่แม่กินยายาให้กันเลย
หนูหนูไม่ต้องอยากบอกคมคมค่ะ
แม่เย้าก็บอกแม่เย้าก็บอกแต่ลูกอะละแม่เย้าก็คือกัน
เอา สิไปยำให้ยัง
หนูหนูแต่มันเลยแต่ตอนอยู่มสาม
ไปยำมันอะขมตัวเนาะ
อย่าหยับ
ขนาดหลานหนูประกาศหรือมันเลยว่าอะไรมันแต่ขี้เดียดแม่
เอาโยนลงคอ
ทีละเม็ด
เย
โยนลงไป้
ยคือนั่งกินบุฟเฟ่ต์ฟังเพลงจากของแต่ว่า
ไม่กินของมึงเอา
ล่าสุดอะ ล่าสุดอยากกินข้าวผัดพี่น้องให้พ่อไปทานใหม่เพิ่นบอกเขาจะบอกว่าเขาจะเอาผัดท่านน่ะแล้วเดี๋ยวจังเราจะเสียกิน
มีเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ข่อยตีแต้งให้ลูกร้อง
แค่หยัง
ห้อยลาวผู้เห็นขาว
โอ้
เป็นตะดังหรือเป็นตะ
ห้อยลาวผู้เห็นขาว
น้องเพลงดูหัวกุ้งพ่อสิ มากินนะ กินแตะโต
ก็มากิน
กินแตะโต
เอ้า
เวลากับกินเรื่องหัวเองได้ไงล่ะ
แม่จะกินหัวบ่
บอแม่ว่ากิน เอาเอาลูกไปงง
เออพอหัวมันแต่มันแต่มันแสบ
เออหัวมันแสบแม่ก็กินอยู่พอมันเนียนพอไม่เนียนมันมันมันสิแม่กินอยู่แสบ
มันหอม โอ้ยพอเห็นหนูตกใจอีหลีเด้เนี่ยตกใจอีหลี
ลูกตกใจ
ทั้งกินหลายทั้งหัวก็บ่กินกินแต่โต
เออ
ที่พ่อพอกินได้หลาย
เออแต่จะกินหลายๆพักแต่จะกินหัวว่ามันอิ่มแล้ว
นั่นนั่นนะคะ
หนูเป็นหัว
โอ้ยพอสิพ่อทานเนาะรู้เลยตัวหลานพอยังเด้
เราที่ตัวหลัก
ผู้เหล็กมาเร็วเนาะมันมีหาย
ท่านอยู่เจ๊งไว้มาลูก
ห้องร้านไม่รู้ครับแม่อยู่
ล่าสุดลูกสาวเห็นพ่อว่ากินหัวกุ้งแล้วหนูนี่ตัวหลานเขาอยู่ได้มาสั่น
โอ้ยอันหัวใดมัน หัวใดมันออกมาพี่ด้า
แต่เรื่องกับกินได้หัวมันอ่ะที่มาปลาหนูถิ่มมันว่าลูก
แม่ค่ะพี่ใหม่มาบ้านของหนู
เออ
พี่ใหม่เขารถมาเอง
เออจังไหนจังขับรถเพจจะบ่ให้น้องมานำ
โอ้ยจะให้ใส่ในรถนั่นออกงานมาหลายเทื่อหลายปีสิจอดไว้ให้หนูจอดสบค่ะ
ก็บ่ให้น้องมานำน้องนั่งอยู่คนเดียว
น้องได้คนเดียวยังมาแตะกอนเอื้อยอีกค่ะมาแต่ก็บ่เห็นนี่
มาหามายืนอยู่ข้างรถ
ไอ้ลวกกุ้งมากิน
พ่อเปิดไอ้หนู้ไงมันเปิดมองได้มันสั่น
ยากเด้อลวก
ตะลิตกกันเกิดมันคืนรถมาได้
อยากมาแต่ก็บ่เห็น ชิมิง.